ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาตำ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 ยังล่ะครับ นี่ครับจะอ่าจะมาตำผักบุ้งครับ
ตำผักบุ้ง เผ็ดไหม
วิธีการตำผักบุ้งจะตำยังไงนะครับ
ใส่พริกก่อน หัวกระเทียม
อ่าสวัสดีคุณเป้อ่านี่คุณเป้ครับเพิ่นเป็นคนขี้อาย แต่ว่า เพิ่นตำผักบุ้งแซ่บครับเป็นเปิดพิสดารครับ วันนี้ตำผักบุ้งบ่เคยกินจักเทื่อวันนี้ผมจะมาลองชิมฝีมือเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นมีเมนูเด็ด แต่วิธีการตำตำ
ใส่
เอาเอาขั้นแรกก่อนครับคุณเป้
ใส่พริก
อ่ะตอนตอนที่เราซอยอันนี้นะ
เราตัด
อ่าผักบุ้งเราตัดเราเราทำทำทำยังไง
ตัด
อ๋อ
ใบมันออกหมดเลย
นะครับ ตัดตัดใบออกก่อน
แล้วก็มาผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่ง อ๋อต้องผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งซอยทีละอันโอ้ละเอียดนะนี่แต่ความต้องชำนาญหน่อย
ค่ะ
อ๋อทำอ๋อทำแบบนี้
ชำนาญ
นี่คือตำผักบุ้งครับ แล้วจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่
ค่ะ เอาไปคั้นเกลืออีกนะคะ
เอาไป เอาไปคั้นใส่เกลือ แช่เกลือ
ค่ะ
คั้นนวดใส่เกลืออ๋อการตำอ๋อจะเป็นแบบนี้
เอาเกลือใส่แล้วก็คั้นให้มัน ให้มันนั่นเลย
แล้วก็การตำก็มีอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
มีมะนาว
มี มะนาว
มะเขือเทศเล็ก
อ่ามะเขือเทศเล็ก
แล้วก็พริก
ครับน้ำธรรมดาเหมือนกับตำส้มตำปลาร้าอ่าตำใส่กันนวดใส่กันเลยนี่
แล้วก็ปลาร้าค่ะเหมือนกับตำส้มตำเลย
อ่ามาดูครับว่าจะตำให้ชิมครับ เครื่องเหมือนกับส้มตำเลยเนาะ
ค่ะ
อืม นี่ครับตำชิมไปแล้วอร่อยมากเลยครับ ติดใจนี่ครับตำผักบุ้งครับแปลกๆเมนูแปลกๆครับ กับคุณเป้นะครับเพิ่นมีความสามารถเรื่องการ กับข้าวเยอะแยะมากมายเพิ่นทำเป็นหมดเลยนะครับ วันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากชิมไหมครับเพิ่นบอกว่าจะจะทำตำผักบุ้งให้ชิม ก็เลยมาดูเนี่ยครับหน้าหน้าไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเนี่ย ใครอยากตำกินก็เชิญเลยครับ ผักบุ้งหาซื้อตามท้องตลาดได้ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผักบุ้งนี้เราใช้ผักบุ้งอะไรบ้างได้ที่ใช้ได้ได้หมดเลย ที่มันอร่อยอร่อยผักบุ้งตัวใหญ่ๆเนาะที่เขาไปทำ
ค่ะ ที่มันหั่นง่าย
หั่นง่ายหั่นง่าย
ที่มันผ่าครึ่งแล้วหั่นแบบนี้ง่ายแต่ว่าตัดเป็นท่อนก็ได้ผ่าแล้วตัดเป็นท่อนเพราะว่ากลัวมันจะไม่เข้าเครื่องค่ะ
อืม ครับ ครับครับ อ๋ออันนี้ อันนี้เพิ่นจะปรุงแล้วครับตำพริก
ทำพิเศษค่ะ
อ่าพริก ใส่มะเขือเทศ สูตรแซ่บเลยเนี่ย สูตรอร่อยครับนี่เพิ่นจะตำ วันนี้มาดูเมนูตำผักบุ้งครับนี่ครับ ใส่มะเขือเทศลงไป
ใส่เยอะเลย
มะเขือมะเขือเทศใส่ออกเปรี้ยวหวานแล้วแต่คนชอบนะครับ
ค่ะ
เราจะเอาตำเปรี้ยวหวานหรือว่าตำรสชาติแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเรา คนเรามีความชำนาญเรื่องตำส้มตำอยู่แล้วก็แค่เรา ตัวตัวนี้นะครับ ซอยตัวนี้แหละ เนี่ยหั่น เป็นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ ใบไม่ต้องเอาเอาแต่ลำต้นมัน
มันจะเมือกถ้าเอาใบมันจะเป็น
นะครับ อ๋อ เรามานวดใส่เกลือ เพื่อที่จะเอาตัวยางมันออกใช่ไหม
คั้นใส่เกลือ ค่ะ
อ๋อเนี่ยครับ
แล้วพอมันมีอะไรมันก็จะฆ่าไปหมดเลย
อ๋อมันก็จะฆ่าเชื้อโรคไปด้วยใส่เกลือนิดนึงแต่อย่าให้อย่าให้เค็มเดี๋ยวจะเค็ม นะครับนี่ใส่ผงชูรสใส่มะนาว ลงไปใส่น้ำตาลแล้วแต่เราครับ นะครับ นี่คือการตำผักบุ้งครับ เมนูเปิดพิสดารแปลกๆครับ เรามีแต่ตำส้มตำตำ ตำได้หมดอะเนาะเราอยากกินตำอะไรเราก็ตำได้
มาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ตำได้
อ๋อมาม่า
วุ้นเส้นอะไรก็ตำได้หมดขอได้
อ๋อ
เราอยาก
ครับครับแล้วแต่เราอยากใส่ปูด้วย
แต่ปูด้วยปูไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ค่ะ
ปูไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่เราเหมือนกับส้มตำเนาะใส่ปู หอมแล้วครับ หอมปลาร้าแล้วครับ
ปลาร้า
อ่า
ใส่
ปลาร้าก็ใส่
เพราะว่ามันใส่ต้องระวังเพราะว่า
อ่า
มันมีเกลืออยู่แล้วผักบุ้งน่ะมันจะเค็มต้องใส่นิดๆปลาร้าน่ะ
อ๋อมันมีเกลือมันมีเค็ม ปลาร้าก็ใส่หน่อยนึง ใส่นวดให้ให้เข้ากัน
โอเคแล้วใส่เลยนะคะ
ครับผม บุ้ง กินเมนูแต่ส้มตำเราวันนี้เรามากินตำผักบุ้งครับ เมนูเด็ดครับลูกอมลูกชิมดูแล้วกรอบมากเลยอร่อย เพราะว่าเราแช่เกลือเนาะมันจะกรอบ
มันคั้นเกลือ
ครับ
ถ้าใส่ตู้เย็นในกรอบ
แล้วก็ แล้วก็เป็นเอ่อลดความอ้วนด้วยนะนี่
โอ้เป็นยา
<laughs> เป็นยาด้วย
ถ่ายนะ
ยาถ่ายด้วย
ขับถ่ายดีด้วยนะ
ขับถ่ายออกด้วยดีด้วย <laughs> เพราะว่ากินผักบุ้งครับ ผักบุ้งก็ แต่ว่ารสชาติอร่อย มันแปลกกับส้มตำที่ตำมะละกอ อ่ายังไงครับ อร่อยแล้วอ่าเสร็จแล้วครับนี่
อร่อยกว่าเมื่อวานนี่นะ
เดี๋ยว แล้ว
เพราะเมื่อวานเมื่อวานนี้เพื่อนตำเขาบอกว่าไม่เหมือนกับเราตำเลย
อร่อยกว่าเมื่อวานอีก เหรอโอ้ บอกว่าอร่อยกว่าเมื่อวาน ครับ คุณเป้มันทำกับข้าวอร่อยครับ ตอนพักเที่ยงมาแวะรับประทานกับเพื่อนแต่วันนี้เพื่อนบอกอยากอยากทำเมนูเด็ดๆตำผักบุ้งให้รับประทาน นี่ครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เมนูตำผักบุ้งครับ เสร็จแล้ว โอ้ สุดยอดเลยครับ เสร็จแล้วเมนูนี้ออกเปรี้ยวหวานนิดนึงใช่ไหมครับ ตำผักบุ้งหาตามท้องตลาดได้ครับ ซื้อมาสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ อ่า เรียบร้อย ขอชิมหน่อย
เดี๋ยวเอาตะเกียบ
อ่าไม่เป็นไรครับ ใช้มือ อืม
รสชาติมันจะเข้มข้นกว่าเมื่อวาน
ครับ ครับ สุดยอดเลย
เมื่อวานมันเข้มข้น
โอเค
เพื่อนตำเมื่อวาน
อืม
วันนี้เข้มข้นก่อนใช่ไหม
ผมขออนุญาตชิม นะ
นั่งเลย
ครับผม
นั่งกินเลยตำกินเลยก็ได้
อืม
ใช่ไหมเข้มข้นกว่าเมื่อวานนี้ไหม
อืมสุดยอดครับ
เพราะว่า
โอเค ขอบคุณมากคุณเป้ครับผมเนี่ยคุณเป้ขอบคุณครับ
ค่ะ นั่งกินเลย
นี่คือเมนู
ต้องเผ็ดนะไม่เผ็ดมันไม่ยาก
ตำผักบุ้งครับ สุดยอดครับ ผมกำลัง อร่อยอยู่ แซ่บจริง ๆ ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ครับขอบคุณมาก
มันเข้มข้นกว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เพื่อนทำไม่ค่อยเท่าไหร่ไปว่า
ครับ สุดยอดเลยครับ แซ่บ
กิน